สวัสดีครับนี่คือ TV 360 องศากับผมธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณนะครับวันนี้เราจะมาติดตามภาพของอากาศสัปดาห์นี้กันครับ ตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปทั่วไทยจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่เราผ่านเดือนพฤษภาคมมาด้วยสภาพอากาศที่แปรปรวนผิดปกติครับจากกราฟิกแสดงภาพดาวเทียมของ TV 360 องศานะครับตอนนี้ครับกลุ่มเมฆได้ปกคลุมประเทศไทยหนาตามากขึ้นเรื่อยๆครับในบริเวณทางด้านตะวันตกของประเทศทะเลอ่าวไทยรวมทั้งทางภาคอีสานด้วยนะครับสาเหตุมาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งวันนี้ครับกรมอุตุนิยมวิทยาได้ยกระดับขึ้นเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมประจำฤดูฝนเรียบร้อยเป็นวันแรกแล้วนะครับนั่นก็หมายความว่าตอนนี้เราได้เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วทำให้ฤดูฝนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นฤดูกาลที่มาช้ากว่าปกติและก็ให้ปริมาณน้ำฝนต้นฤดูที่น้อยด้วยครับสำหรับสภาพอากาศสัปดาห์นี้พรุ่งนี้ถึง แปด มิถุนายนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นแถมมีปัจจัยเสริมก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมฝนอยู่ที่เวียดนามตอนบนด้วยทำให้ตั้งแต่วันพุธที่ สี่ มิถุนายนทั่วไทยเราจะมีฝนเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นและก็ตกหนักได้บางแห่งซึ่งจะเป็นผลดีต่อพี่น้องเกษตรกรนะครับฝนที่ตกหนักนับจากนี้จะเป็นฝนแบบหน้าฝนแท้ๆแล้วนะครับก็คือฝนจะตกหนักขึ้นนานขึ้นความร้อนจะลดลงและลมกระโชกแรงจะค่อยๆลดลงไปครับมาดูการคาดการณ์กันต่อเลยนะครับว่าตั้งแต่พุธนี้สภาพอากาศแต่ละภาคจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรเริ่มจากโอกาสเจอฝนในประเทศไทยตอนบนก่อนนะครับทุกภาคจะทะยานความเสี่ยงขึ้นเป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนจะตกเน้นๆตรงไหนดูง่ายๆครับตัวการฝนก็คือมาจากลมทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้และหย่อมฝนที่บริเวณเวียดนามตอนบนนะครับดังนั้นด้านตะวันตกของประเทศและก็ภาคตะวันออกรวมทั้งตอนบนของประเทศก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นและตกหนักได้นะครับความร้อนสัปดาห์นี้ทรงๆจากสัปดาห์ที่แล้วร้อนสุดอยู่บริเวณภาคกลางครับสามสิบแปดองศาสำหรับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนเท่ากับประเทศไทยตอนบนนะครับก็คือ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แต่อันดามันฝนจะหนาแน่นขึ้นครับอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตั้งแต่พุธนี้การเดินเรือในอันดามันต้องระวังคลื่นลมแรงขึ้นนะครับสำหรับคำแนะนำการใช้ชีวิตประจำสัปดาห์นี้ก็คือให้วางแผนการทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเช้าส่วนตอนเย็นให้ระวังการเดินทางกลับบ้านอาจเจอกับฝนเป็นอุปสรรคเพราะว่าฝนจะตกในช่วงบ่ายถึงค่ำเป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนลักษณะอากาศของวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรเราจะมาติดตามกันต่อเลยนะครับ พรุ่งนี้โอกาสเสี่ยงฝนทุกภาคจะเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโดยฝนจะตกในภาคเหนืออีสานกลางนั้นจะมีลมกระโชกแรงมาด้วยขณะที่อากาศทั่วไปยังร้อนร้อนสุดพรุ่งนี้ครับอยู่ที่อีสานกลางและตะวันออก สามสิบเจ็ด องศาสำหรับภาคใต้นะครับจะมีเมฆมากฝนเน้นๆอยู่ทางตอนล่างของภาคทั้งสองฝั่งฝั่งอันดามันระวังครับคลื่นลมแรงคลื่นจะสูง สอง เมตรเวลามีฝนตกนะครับ เราจะกลับมาตามกันต่อในช่วงข่าวใหม่เลยนะครับเพราะนี่คือ ทีวี สามร้อยสิบสามสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย กาแฟบัดดี้บีน ทรี in วัน Extra Roast